แบบใดก็มีเบิดบาทนี่เอาคักๆเลย ฟ้อนขอฟ้าขอฝนได้ปีนี้ มาอีก มาพบกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเบิ่งโรงทานของพ่อน้องพัดไซก่อน ว่าสิมาแจกช่วยเพิ่นกะ ผู้แจกช่วยกะหลายอยู่ดอกเนาะ บ่ทัน มัวแต่ถ่ายคลิปกองตุ้มกองหางที่สว่างลงไปคลิปแรกมื้อนี้เนาะ กลับมาบ่ทัน เพราะว่าถ้าว่ามาทันก็ว่าสิช่วยเพิ่นอยู่ แต่กะผู้ช่วยเพิ่นก็หลายอยู่เนาะ โธ่
ขายดีโพด
สบายดีน้องพัดไซ
ยังคือลงมาซ่าแท้
ข่อยไปถ่ายกองตุ้มกองหางให้เอฟซีได้เบิ่ง ข่อยมาบ่ทัน
ขายดีแฮง ตักเก็บบ่ทันจากสี่
รวยๆ เฮงๆ เด้อ ขายของก็ให้อันว่าลูกค้าหลายๆ แบบนี้เด้อ บาดนี้ เพิ่นเฮ็ดแซ่บได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดแบบ มาเด้อ มาเด้อ มากินน้ำเด้อ เพิ่นก็หาติดดอกไม้พี่น้องเอ้ย หาติดดอกไม้ แขกคนมาเนาะ บ่าวคำไพเพิ่นก็เป็นหัวหน้า หัวหน้าพาไปหาติดดอกไม้ ให้ผู้เฒ่าก่อน อย่าผู้เฒ่าเป็นลมเลยเนาะ
นี่ผู้เฒ่านี่นะ นี่ นี่
น้ำละล่าก็เอา ก็กินกับเพราะอันก็หายความร้อนอยู่ได้เนาะ
ผู้เดียวชอบจอกก็มี
ตาได้บุญเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเนาะ บ่ได้สักจักอันนี้ค่ะ
ของเราสองเถื่อสามเถื่อมันก็บ่ได้แค่ผู้เดียวนั่นแหละ
น้ำบ่ทันน้ำชงบ่ทันน้ำมาหวานกับน้ำละล่าบ่ น้ำละล่าก็เอาเนาะ
น้ำละลาก็มีแห้ง
ถ้าว่าเฮาอยากกินน้ำก็กินน้ำชงน้ำมันชาเขียวชาหยังก็บ่แล้วเลยเนาะ มาเด้อมาเด้อเนาะผู้ใดฮ้อนแดดมาเด้อ ทับทิม ทิมเห็นบอกแจกนะ มันไปน้ำไผ่จ้ะ โอ้ยเด็ดแซมเนาะลูกชายจะไปทางใดตัวแทนสว่าง
เอาวางเด้
บ่
ข้าวเดียว
เด้อมาเด้อบ่น้ำเย็นเด้อผู้ใดฮ้อน
เดียวเลยขายดีที่จะ
เอาลงมาที่เซล
ลงมาข่าวถ่ายตอนบ่ายคุณเคคู่
โอ้ยตอนนี้แหละพอดีแซ่บตอนไหนก็เป็นค่ะคนร้ายเขาแบบบอกค่ะ คนร้ายน่ะลูก
ทางพุ่นเพิ่นก็มาขายสินเนาะสินไม้ สินผ้าย ทางพุ่นก็ลึกปุ้งพุ่นปะโป่งบอกแม่นบ่สว่างเอิ้นถึกบ่ ในเขาแจกที่พี่กับเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ด กองบุญเนาะกองบุญไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหาลูกหาผัวเพิ่นก็สิ มาตั้งกองบุญอยู่วัดเนาะหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดบุญแจกข้าวแล้วก็ยังคิดฮอดคิดถึงกันคิดฮอดคิดถึงก็ ทำบุญไปหาอีก แดดก็แห้งขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ สว่างก็ฮ้อนแดดเนาะถ่ายคลิปยามใดก็ว่ามีแต่ว่าฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ออกแล้วออกอีก
<laughs> บ่สิว่าฮ้อนแดดคือบ่อยู่เฮือนว่าอีกแล้วเนาะ เรามาเบิ่งทางนี้ก่อนบาดนี้ หลังจากที่ เพิ่นแจกแล้วเนาะ ก็ตอนบ่ายๆก็สิมีโรงทานมาอีกเนาะเพิ่น ทางบ่าวเชนเพิ่นแจกแล้วบ่บุเนาะหรือว่าเพิ่นจะถ่ายแจกตอนช่วงบ่ายหรือว่าจังใด
แจกเบี้ยบ่ แจกเบี้ยบ่ แจกบ่เบี้ย แจกเบี้ย
แต่อันนี้ บัวแต่ อันนี้มันก็แตกให้
ข้าวต้มขนมข้าวตอกดอกไม้เนาะ นี่ก็ของเล่นเด็กน้อยป้าเด็กน้อยเห็นนี่ เอามืออัดตาไว้ก็บ่อยู่ได้นี่ มักคืออย่างนี้ ผู้ชายก็สิมักดินรถเนาะ ฟังทางนี้ก็สิเป็นของเด็กน้อยผู้หญิง สาลายพาเลาะเพิ่นก็ขาย โอ้แม่จีน่าก็มา ดินบุญบั้งไฟเนาะมื้อนี้ เพิ่นก็ถ่ายคลิปอยู่พุ่น สีผมเพิ่นนี่ตั้งแต่ปี2024ปี2025ก็ยังคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคนงามเฮ็ดสีผมแบบใดก็งามเนาะ ไม่ยังบัดนี้ไปนี่
เด้ให้หลานเนี่ย
โอ้
ใจลาย
เอาบานวาวชับ
ว้าวครับ ใจขอบใจ
บ่หามคือบ่เอา เท่าไรฮะ เท่าไรนี่
65
อ๋อ65ผู้ตรงนี้อย่างแน่ป้ามีม้ามีเสือมีช้าง มีตั้ง3-4ตัวชัดเพราะจังแพงแล้วอันนี้น้องตามลูกครึ่งไทยลาว
แต่ว่าเนี่ย
ของดินกับเด็กน้อยเนาะเห็นในกา ต้องตาเขาคือพี่สั่งเลย เด็ดเด้ยายชมเอ้ยย่างไว้แน่ ย่างรวยลายรวยลายอยู่ เพิ่นก็ลงมาค่ำเนาะเพิ่นมาค่ำเพน ค่ำเด็ด อันยาคูบ้านอื่นมาเนาะยาคูบ้านอื่นกับไม่ออกไม่ตนเพิ่นก็มานำยาคูมาค่ำข่าวเพน <laughs> ลูกชายไปในสองคนดิ ส่งตัวแทนไปในสองคนวะ ผู้จักสิไปตากแดดทั้งไหนแล้ว โนยนุยนง
ไปเห็นแล้ว
อยากให้ลูกให้หลานเนาะที่มาในงานบุญนี้
เนี่ยพ่อเพิ่นประกาศว่าสาบุญบ้านนาแจกน้ำไปเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นไปแจกทางไหน เราถ่ายบรรยากาศก็พี่น้องเอ้ย เราถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเทื่อหนึงเนาะ งานบุญบ้านนอกบ้านนาเฮา โอ้ลงทานเพิ่นอยู่นี้เนาะอยู่โฮมโพข้างทางนี้ ทางพี่เพิ่นก็ทำข้าวเพลอยู่ บ่ถ่ายให้ลงทานบ่นี่ ป้าดแต่บุญๆไปพุคักขนาด ลงทานบ่าวแสนยังบ่ทันแจกเนาะ ป้าดคักกะดีพี่น้องเอ้ย แจกขนม แม่นบ่บุ คัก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 พี่น้องเอ้ย กำลังหลังมาเพิ่นก็มี
บ่ได้น้ำเพิ่นเด้อก็ดีค่ะได้หลานน้อยก็ได้ไปเด้อ
ทันบ่บุ ทางน้องนางเฮียนเพิ่นก็เตรียมผ้าฟ้อนตอน เพิ่นสิแห่ได้นี่เนาะใส่เสื้อชุดขาวโพ ทางเบาจันบ่ผมเบาจันก็เฮ็ดลงทานอีก เสียงซัวแซว <laughs> สบายดีเด้อสาบุตาเด้อเจ้าได้บ่อยู่บ่ เป็นจังได
ได้แล้ว
เราไปเบิ่งทางนั้นก่อนบัดนี้เนาะ ทางบาจารย์เพิ่นมาแจกอย่างเด้บัดนี้เนาะแจกน้ำหวานบ่ แจกน้ำหวานกับบีโด้เด้นี่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันแจก ทางบ่าวทาบอนเพิ่นก็สิแจกเนาะแจกข้าวจี้บ่หรือว่าจังไดแจกพร้อมกัน
กินนะ เราไปเหยียบได้อยู่ชื่อได้ กินลูกกิน มาเลย ตกเลขก็บ่ได้ ข่าวบ่ได้
อาจารย์เพิ่นสิเริ่มแจกแล้วเนาะ เบิ่งก่อน ท้องพอปานปลาสิลงสอนเนาะ ทางพุ่นก็บ่เป็นง่ายพู้น บึ้นอยู่
ไปไหม
เบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ ยังจะมียัง กินเมื่อรถแหละ มีคนบอกว่าของฟรีบ่มีในโลกเนาะมีอีดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะของฟรีมีอีดีเห็นกับหูกับตาแล้วบ่ให้ไปตัวบาทนี้ <laughs> ของฟรีหลายขนาด สองบอนสามบอนมื้อนี้เนาะทั้งจากบุญบ้านนาแน่แม่น้องพัดไส้แน่บ่าวทาแน่บ่าวจันแน่เนาะ อากาศ ฮ้อนแดดก็บ่ได้หวั่นได้ไหวเนาะขอแต่ว่าได้ของ ทางนั้นก็บ่ได้ของฟรีเพิ่นก็ไปซื้อกินไอติมเนาะ หันมาทางนี้ก็เพิ่นแห่ในหมู่บ้านก็สิเริ่มเข้าวัดได้เนาะจังได๋เพิ่นก็สิแห่ฮดแห่บวชได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิแห่ฮอบแล้วก็เพิ่นสิเข้าเริ่มมาวัดแล้วบัดนี้จังได๋ชาวบ้านก็สิขึ้นเอาข้าวสารเอาโอลงมาแห่นะเพิ่นก่อน เสิร์ฟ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 ไปเท่าไหร่ อ้าวอ้าวอ้าวนางอุ่นฟอดแม่นั่น แบบใดก็มีเบิดบาทนี่เอาเอา เอา เอาคักๆเลย ป้อนขอฟ้าขอฝนได้ปีนี้ ແຫ່ເຂົ້າວັດແລ້ວເນາະ. ສະຫວ່າງກໍຊິຂຶ້ນເອົາ ໃກ້ຊິບ່າຍແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳເນາະ. ລົດກໍຈັກແມ່ນຫຼາຍ ໂອ້ຍ ຊິເປັນລົມຕາລາຍນຳລົດ ວ່າລົດນ້ອຍລົດໃຫຍ່. ມັນຍັງບາດນີ້ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນກໍຍັງອີກກຸ່ມໜຶ່ງເນາະ ເບິ່ງກຸ່ມນີ້ກ່ອນ. ກະຊິຍ່າງຂຶ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາລົດອອກມາ.